หนีฝนนะครับตอนนี้ มาก้อนใหญ่เลย จะเดินมาทำไม <laughs> โอ้อ้อมอ้อมอ้อมกินนะครับผม หามุม มาถึงแล้วนะครับ น้องดอกแก้ว โอ้ย รู้มุม รู้มุมดี รู้งาน รู้มุมแสงเข้าแสงออกนะครับ กินไปครับผม ควานมาจัดให้เรียบร้อยนะครับนี่ อยู่ในเปแต่กับเรียนจะไปกันแล้ว ได้มาพักมากินแล้วนะผม โอ้ย ไม่รู้จะตกตอนไหนนะครับนี่ เมื่อกี้ลมแรงน่ากลัวมากเลย ตอนนี้เริ่ม จะมาตอน <laughs> ลมก็พัดมาทางนี้นะครับนี่ทางพายุมาเลย ไม่รู้จะมาถึงตอนไหน แต่ฝั่งด้านนู้นนะครับตกแล้ว ต้องรอดูนะครับว่าจะ อีกนานแค่ไหนนะครับ จะมาถึง โอ้แบตก็ใกล้จะหมดนะครับ ตอนนี้ แบตเตอรี่ก็ใกล้จะหมดนะครับ อร่อยเลย ได้มาพักแล้วนะครับ ดอกแก้วมาถึงหลักก็ เหมือนมาถึงบ้านแล้ว ได้เวลาพักแล้ว เดี๋ยวพาไปดูน้องน้ำฝนนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันเลย นี่ <laughs> กินหญ้าอยู่เหมือนกันนะครับ น้องน้ำฝน โซ่น่าจะถึงนะครับ ถึงประมาณต้นสะเดาเลย โซ่น้องดอกแก้วนะครับ ตรงที่ดอกแก้วมาเล่นนะครับนี่เละเลย ตรงนี้ก็เป็นป่าไผ่หมดเลยนะครับ โอ้โหยกล้อยกล้อโอ้โหยกล้อ น้องน้ำฝนก็ไม่มีช่องเป็นของตัวเองนะครับผม อยู่ในโครงการนะครับผมมีเงินเดือนน้องน้ำฝนนะมีเงินเดือน ดอกแก้วนี่ยังไม่มีเลย ดูน้องโอ้โหสะบัดใหญ่ เว้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขวานไม่อยู่นะไม่กล้าเข้าใกล้นะครับผม เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับปล่อยให้น้องกินไป โซ่มันพันนะพ่อควานตรงนั้นนะ
แล้วมันบื้น
เอาออกนิดนึงไงน้องดอกแก้วเดินมาก่อน จัดผลไม้ให้น้องอยู่เลยไม่มีเวลาออก มันจะออกหมดแล้วนะลูกควานแกะออกหมดเกือบหมดแล้ว โอ้ยกิน มันแก้วก่อนนะครับดอกแก้ว มันแก้วกล้วย แตงโมเอาเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น เพิ่งเห็น อร่อยเลย สวัสดีจ้าสวยๆนะครับ ก่อนปิดคลิปหน่อยเร็วดอกแก้วเร็ว สวัสดีจ้าสวย จากก่อนจากลาจากแม่แม่ FC นะครับผมสวัสดีจ้าสวยๆเร็วสวยๆ
สวัสดีค่ะดังๆยกมือไหว้สวยๆเลย
โอ้ยเสียงมือด้วยมือด้วย สวัสดียังไงมีแต่เสียง
สวย สวย
นี่ ก็ขอ
ยกขายก
ยกขาก่อนยกขาก่อน รู้งานรู้งาน ถ้าไม่ผูกไม่ล่ามโซ่น้องไว้นะครับ ไม่กลัวน้องจะเดินไปทั่วเลยนะครับผม ก็ต้อง ผูกไว้อย่างนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ